สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณ การหาหญ้าหาอาหารนะ เราไม่ได้หาเฉพาะช่วงเช้าอย่างเดียวครับ เลิกงานมาครับ มีโอกาสเวลาเหลือเยอะ เราก็มาหาต้นกล้วยต่อ นี่ มี่จิมมี่ <laughs> นี่ครับ เจ้าของเขาใจดีนะครับ ให้ทั้งหมดเลยนะ ทั้งกอตรงนี้ต้องทั้งหมด นี่ วันนี้เราเอาซาเล้งมาสองคัน จะไปหมดหรือเปล่า มีดไม่เข้านะครับ หรือว่าขวานไม่มีแรง
ปวดน้ำว้า ตัวนี้มันใหญ่โพด
ยังนะ
ปวดน้ำว้า
หมดเลย อยู่ตะมอดดิ
มันใหญ่โพด มันใหญ่โพด ใหญ่ดีเด้อไอ้ครับ ค่อยน้ำว้า แต่บ้านเฮาก็บ่ใหญ่ปานนี้เด้
นี่ครับ ควาญของพ่อพลายภักดีนะ บอกว่ากล้วยน้ำว้าต้นใหญ่มาก ก่อนหน้านี้ก็กล้วยป่านะครับ นี่แบบนี้เป็นกล้วยป่า ตอนนี้เขาเหลือไว้เอาใบ ใช้ใบก่อนนะครับ เขาให้เอากล้วยน้ำว้าออกทั้งหมดเลยนะครับ กับตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยป่านะครับ เขาใช้ใบนะครับ ไว้ใช้ใบครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ปางช้างระยองครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยดี สองคัน ต้นกล้วยหนักเราใส่เยอะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลูกปืนจะแตกนะครับ จะไปไม่ไหว นะครับ เต็ม เหลืออีกก้อนหนึ่งนะครับ เดินทางกลับปางนะครับ ไปถึงน่าจะค่ำพอดีมืดนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ มาถึงพร้อมกับความมืด โอ้ นี่พี่โคกนะครับ มองเกือบไม่เห็นเลย ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่คันหนึ่งตามมาพร้อมๆ กัน ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อันนี้พ่อพลายภักดีครับ ตอนนี้เหตุการณ์ปกตินะครับ น้ำที่ท่วมวันก่อนตอนนี้ก็ลดลงแล้ว นี่ครับ อันนี้พ่อพลายภักดี ดู โอ้โห นะ วางระเบิดไว้อ้อมทั่วหลักนอนเลย อันนี้พ่อใหญ่ทองคูณอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับ วันนี้ควาญพ่อใหญ่ทองคูณกับควาญสำรองของพ่อใหญ่ได้เป็นหญ้านะ เป็นหญ้าเนเปียมาครับ วันนี้ไปคันละสองคนกัน นี่พ่อใหญ่ทองคูณอยู่ฝั่งนี้นะครับ นอนติดดินมอมแมมเลย นี่นะครับพากันมาแล้วนะครับนอน อันนี้คุณยายบัวเงิน นี่ต้นกล้วยไปตัดมาเมื่อคืนนะครับนี่เมื่อวานเย็นนะครับ นี่พ่อใหญ่นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พ่อใหญ่อยากพักผ่อนหรือยังหนอ นี่พ่อใหญ่ทองคูณนะครับหลักนอนก็ ไม่แฉะเท่าไหร่นะครับนี่มีกองดินเนินสูงๆ นี่ ควานสำรองพ่อใหญ่มาแล้วนะครับรถบรรทุกหญ้าของพ่อใหญ่อยู่ฝั่งโน้น เพราะว่าพ่อใหญ่ต้อง ออกไปอยู่อาคารฝั่งโน้นโรงช้างสีเขียวฝั่งโน้นรอ ต้อนรับนักท่องเที่ยว อย่ามาดูโรงพักช้างช่วงกลางวัน กันนะครับตอนนี้น้ำก็ลดลงนะเกือบปกตินะครับเกือบปกติแล้ว นี่นะครับโรงพักช้างช่วงกลางวัน น้ำลดลง เกือบปกติแล้วสำหรับคันนี้ก็คงต้องจอดนานเพราะว่า ซ่อมนะครับซ่อมมาหลาย ครั้งแล้วก็ยัง ใช้ได้ไม่นาน มีไซด้วยครับนี่ ใส น้ำนี่ก็เริ่มมีกลิ่น เพราะว่าน้ำท่วม หลายวัน สำหรับ ที่ พี่โค้กอยู่ ตรงนั้นน้ำลดสามารถที่จะนำเข้ามานะพักในอาคารพักช้างช่วงกลางวันได้แล้วนะครับนี่ เราก็จะมาปัดกวาดทำความสะอาดสำหรับตรงนี้จะเป็นที่พักของพ่อพลายภักดี นะครับ วันนี้ถ้าแดดออกน้ำคงระบายทันนะครับถ้าไม่มีฝนลงมาต่อ ก็จะ น้ำก็จะลดลงกว่านี้ นี่พากันปัดกวาดขี้ไคล ลื่นมากครับอันนี้หลักนะหลักอยู่ที่ ของพ่อพลายภักดีอยู่ตรงนี้ ปัดกวาดขี้ไคลน้ำออก ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ นี่นะครับของชอบพ่อใหญ่เลยนะครับใบไผ่ยอดไผ่ ไปเห็นพอดีนะครับยอดอ่อนๆเลย เลยคิดถึงพ่อใหญ่เอามาฝากด้วย กินให้อร่อยเด้อพ่อใหญ่กินให้อร่อย ดูนะครับ รอยที่พ่อใหญ่นอน ก็ติดดินนะครับทั้งสองด้านนะครับสองข้างเลย อร่อยหรือเปล่า พ่อใหญ่ก็วางระเบิดไว้ทั่วนะที่นอนเหมือนกัน เพราะว่ากินเยอะนะวันไหนกินเยอะ ระเบิดก็เยอะ น่าจะอร่อยนะครับนานๆได้กินทีพ่อใหญ่ ไม่เหมือนอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน ได้กินประจำนะแต่ว่าตอนนี้พ่อใหญ่คงจะ หยิบกินลำบากนะครับนี่ ถ้าหากว่าอยู่บ้านเลี้ยงดูอยู่บ้านเหมือนเมื่อก่อน ก็จะพาไปเลี้ยงไปมัดนะครับที่ตามป่าตามคลองที่มี ต้นไผ่พ่อใหญ่ก็จะชอบดึงมากินนะครับ ตอนนี้ คงจะดึงไม่กล้าดึงกินนะเหมือนเมื่อก่อนนะก็ต้องหาหญ้า หายอดอ่อนๆตัดมาให้ครับหรือว่าตัดปลายกิ่งไผ่มาให้พ่อใหญ่ ดูขาดูขาพ่อใหญ่ น่าจะดีใจครับได้ยอดไผ่อ่อนๆมากิน ฝากเป็นกำลังใจนะครับกับ ช้างทุกๆเชือกที่ปางช้างระยองด้วยนะครับตอนนี้เหตุการณ์น้ำท่วมก็ลดลงสามารถที่จะนำช้างแต่ละเชือกเข้าไปอยู่ ใน โรงเรือนพักช้างช่วงกลางวันได้แล้ว นี่ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็ติดดินเหมือนกันพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่นอนนะครับทั้งซ้ายขวาเลยวันนี้แดดออกวันนี้แดดออกนะครับ โอ้คุณยายคุณยาย ให้คุณยายอยากกินใบไผ่ด้วยเหรอคุณยายดูยืนมองเลย ยืนมองจ้องมอง ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หลังจากเหตุการณ์น้ำลดลงนะ พวกเราควานช้างนะครับก็ช่วยกัน ทำความสะอาดนะครับพื้นที่ โรงพักช้างช่วงกลางวันที่ปางช้างระยอง ต้องกวาดถูขัดขี้ไคลออกให้หมด เพราะว่าขี้ไคลตรงนี้ ลื่นนะครับลื่นนะ เมื่อเช้าก็มีควานหลายท่านเกือบลื่นล้มนะ เพราะว่าขี้ไคลน้ำนะครับหลังจากน้ำท่วม เกาะหลายคืน ขี้ไคลก็จะ เกาะตามพื้น สำหรับพี่โคกก็ทำความสะอาดบริเวณนะครับที่พี่โคกอยู่ก่อนนะครับ นี่เพื่อที่จะนำพี่โคกเข้ามา อยู่ในอาคารพักช้าง ช่วงกลางวัน สำหรับจุดนี้ก็ยังแช่อยู่นะครับยังแช่อยู่นะ สำหรับพ่อพลายภักดีครับตรงนี้แต่ว่า ไม่ท่วมเล็บนะไม่เยอะ วันนี้ก็คงจะลด ไปมากกว่านี้